เศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy ถือเป็นความสำคัญในอันดับต้นๆของทุกประเทศ ในการที่จะประยุกต์และต่อยอดธุรกิจด้านต่างๆ โดยเข้าไปมีบทบาทอยู่ในอุตสาหกรรมแทบทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงต่างๆ ทั้งอุตสาหกรรมโทรทัศน์ เพลง ภาพยนตร์ อุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์ อุตสาหกรรมด้านการสื่อสาร อุตสาหกรรมด้านการออกแบบแขนงต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการศึกษา และด้วยการใช้ทรัพยากรมนุษย์ด้านความคิดสร้างสรรค์ Human Capital นั้นสามารถสร้างรายได้ให้อย่างมหาศาล หากได้รับการบ่มเพาะอย่างเป็นรูปธรรม ให้เป็นอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สู่ความยั่งยืนมั่นคงของประเทศ
อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็คืออุตสาหกรรมที่ใช้ความคิดเป็นวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะเอาความคิดเหล่านี้เนี่ยไปสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถ้าถ้าพูดถึงของสิ่งที่ออกมานะครับ ก็คือเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
เรื่องของสินค้าบริการที่มีมูลค่าเพิ่มจากการเอาความคิดไปเติมในตรงนั้นนะครับ
อืม
คือประเทศเราเนี่ยเมื่อก่อนเราผลิตอุตสาหกรรมโดยใช้เครื่องจักรใช้แรงงานนะครับ ก็ก็ทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ในแผนพัฒนาแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม
ก็คือการใช้ความรู้ใช้ความคิดเป็นฐานในการที่จะผลิตสินค้าและบริการ
ครับ อืม
นะครับ ก็เกิดคำว่าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ ก็คือจะไม่ใช้แรงงานแล้ว
ครับ
จะใช้ความคิดนะครับ เพราะว่าความคิดเนี่ยมูลค่าเพิ่มจะสูง
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ได้ตอบสนองนโยบายของการพัฒนาประเทศไปสู่การเป็น Creative Economy ในการผลิตบัณฑิตในแบบ Creative Class เน้นให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ มีความสามารถอย่างเปี่ยมล้น ในการคิดหรือทำสิ่งแปลกใหม่ให้เกิดขึ้น เพื่อให้ผลิตบัณฑิตและสำเร็จการศึกษาออกสู่สังคม Creative Society ที่ต้องการกำลังทรัพยากรมนุษย์พันธุ์ใหม่ เข้าไปช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ผลักดันให้กลายเป็นอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่สมบูรณ์ การก่อตั้งอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ จึงได้บูรณาการความรู้ด้านต่างๆเข้าด้วยกัน ประกอบด้วย สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและเกมส์ สาขาสถาปัตยกรรมและการออกแบบ สาขานิเทศศาสตร์ ทุกสาขาวิชาจะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ Creative Industry ที่สร้างความแตกต่างโดยอาศัยความรู้ ที่จะบูรณาการสร้างการทำงานเป็นทีมที่มีมาตรฐาน จากหลักสูตรระดับสากล เอ ซี เอ็ม ไอ ทริปเปิล อี ที่ทันสมัยประกอบด้วยกิจกรรมที่จะบ่มเพาะ เพิ่มพูนประสบการณ์ก่อนบัณฑิตก้าวสู่วิชาชีพ และชีวิตการทำงานเปี่ยมล้นด้วยภูมิรู้และประสบการณ์ การเรียนการสอนที่ทำให้เกิดทักษะที่มีมาตรฐาน ด้วยการลงทุนด้านอุปกรณ์เครื่องมืออย่างครบครัน พร้อมด้วยคณาจารย์สาขาต่างๆที่เปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถ ในการที่จะผลักดันให้นักศึกษามีความรู้และมากด้วยทักษะ ก้าวสู่ตลาดงานที่มีความต้องการอย่างสูงในขณะนี้ ทั้งในภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เริ่มต้นที่นักศึกษาจะได้รับโน้ตบุ๊กเพื่อใช้ในการเรียน มีห้องปฏิบัติการที่ประกอบด้วยเครื่องมือที่มีคุณภาพ มีกิจกรรมที่พัฒนาทักษะสู่ความเชี่ยวชาญระดับสากล ด้วยภาษาอังกฤษ ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นักศึกษาจะได้เข้าฝึกทักษะในสถานประกอบการ ที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชา โดยโครงการสหกิจศึกษาที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต